ค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว โอ้ย มายกหัวทำอะไรอีกก็ไม่รู้นี่ อาบน้ำเสร็จแต่งตัว จะกลับบ้านกันแล้ว ยังจะวนหัวกลับมาทำอะไรไม่รู้ FC สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดี ยามสายๆนะคะ นี่ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นเราวุ่นวายนะคะ อยู่กับรถพ่วงเรามาเองนะคะ เรามาเอง ช่วงนี้ ลูกน้องสุดที่รัก ลานะคะ ลูกน้องสุดที่รักลา เราก็เลยต้องมาเองนะคะ ธรรมดาค่ะ หาค่างวด จอดไม่ได้ค่ะ
ไอ้นั่นมันต้องใช้ของ
ค่างวดมันแพงนะคะ ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องเนี่ย เอาหินเสร็จเนี่ย ฮะ
ตามลายทางพี่ตามลายทางไป
จอดทำอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย นู่นทางกลับบ้านนู่นหันหัวไปทางโน้น นี่หันอะไรมาทางนี้
ครับครับ ครับเดี๋ยวกำลังวิ่งงานอยู่ครับ
โอ้
วิ่งงาน
ดูสองคนนี้
ครับครับ
แหม
ไปที่ไหนนะครับ
เนียนเลยนะ
อ๋อ เอางานเข้าอ่ะ
อาบ
งานเข้างานเข้า
เดี๋ยว
น้ำเสร็จนี่กลับบ้านหนุนหัวหนุนหันไปทางโน้นนู่นนู่นสุรินทร์นู่น
ได้งานแล้วได้งานแล้วไม่ต้องด่าได้งาน
สุรินทร์ไปทางโน้น
ได้งานแล้ว
ได้งานแล้ว
อันนี้ไม่ใช่สุรินทร์นี่ไปทางนี้นี่
ฮัลโหลโอเคได้งานแล้วครับ นี่ยังดีนะถ้าทำรถก็ได้งานอีกเนี่ย
มั่วนัก
ได้งานได้การแล้ว
อะไร จะไม่จอดแป๊บเดียว FC เห็นว่าพี่ไปขึ้นของให้ต่อนะ
เออ
แหมพี่ไปขึ้นของให้ต่อนะเมื่อไหร่จะถึงสุรินทร์เนี่ยเมื่อไหร่จะถึงก่อนเถอะ บอกก่อนว่าเมื่อไหร่จะถึง
ช่าง หันหน้าไปมองกล้องหน่อย
ใช่
ช่างนี่ร้านไหนร้านไหนร้านไหน
ร้านอะไรเนี่ย
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านอะไร
จัดยาเข้าไป
อ๋อ
แล้วเรามาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ผ้าใบอะไรไม่ได้ทำผ้าใบสักหน่อยดูอะ
มาทำไดชาร์จเฉยเลย มันคนละอย่างกันแล
มันคนละอย่างแล้วเนี่ย
้ว
มั่วนักดูอะแต่ละคนนี่นะ
แต่แกก็
เนี่ยนะผู้ชายนะเหมือนกันหมดเลยคุยกันนี่เข้ากันดีจริงๆเลย
รับซ่อมบำรุงให้นะครับ
เออ
นิดๆหน่อยๆถ้าเรื่องเชื่อมเรื่องอะไรก็
แวะมา
แวะมาได้นะครับมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ร้านแกแบบบริการดีมากมีทั้ง ไม่ใช่ผ้าใบนะเป็นบางฝุ่น
บางฝุ่นด้วยแล้วติดตั้งบางฝุ่นด้วย
ใช่ บางฝุ่นด้วย ที่ดูในนั้นมันรั่วเขาไล่ลมหรือเปล่าไม่รู้
นี่
อันนี้ไม่ได้ทำบังฝุ่นนะครับเนี่ย ดูที่เหล็กอะไรก็ไม่รู้
ช่างดามให้หน่อยดิ ดามให้มันยืดๆได้ ดูตรงไหนซ้ำไอ้ตรงไหนที่รอยมันเหมือนจะ
ไม่ร้านอยู่ตั้งอยู่ตรงไหน
ร้านตั้งอยู่ไหนเนี่ยไม่บอกเขาละ
ร้านอยู่ตรงไหนยังไม่บอกร้าน
ร้านมันตั้งอยู่ตรงไหนอำเภอไหนบอกเขาหน่อย
สี่แยกบ่อทองหนองจานอำเภอปากช่อง
FC เขาจะได้มาหาถูก
ไหน ดู นี่
ฝุ่นใหม่บางฝุ่นเก่า
อยู่รู้อยู่ใต้อะไรเนี่ยใต้สะพานเนี่ย
ใต้สะพานเดี๋ยวสุรินทร์ไปทางไหนพี่เอ๋
สุรินทร์ไปทางโน้น
นู้นทางนู้นนะอันนี้ไม่ใช่ไปสุรินทร์นะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ไปสุรินทร์เนี่ยมันหันหัวไปทางเนี้ยมันไม่ได้หันไปสุรินทร์นะเนี่ย
เอาอีกแล้วทำอะไร
ดู นี่ รถ สุรินทร์นะคะรถสุรินทร์รถเมืองช้างนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ใต้สะพานนะคะ อะไรนี่ บ้านหนองจานนะคะบ้านหนองจานนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นี่อยู่ตรงนี้เลยตรงสะพานกลับรถนะคะสะพานกลับรถ จริงเราต้องไปทางนู้นนะคะสุรินทร์นี่กลับรถมานี่นะคะจอดนี่ค่ะดูเขา ก็ เห็นว่า อะไรไม่รู้ ขาไดชาร์จหักนะคะ ให้ช่างซ่อมบำรุงให้นะคะช่างก็ให้ช่างเชื่อมให้ ไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะคะเราก็นึกว่ามาทำอะไรมีแต่จะแต่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยได้ทำเป็นอะไรหรอกแต่ว่ามันมีแต่จะแต่งนะคะมีแต่จะคิดทำนู่นทำนี่แต่งนู่นแต่งนี่เสริมนั่นเสริมนี่นะคะผ่านตรงนี้เห็นช่างก็จะทำผ่านตรงนั้นก็จะทำนู่นนี่จากตรงนี้ไปกรุงเทพนะคะก็179โล179โล นั่นช่างก็กำลัง ทำให้
ช่าง
ได้ไหม
นี่
อ๋อ
ฝั่งนี้มันไม่ได้ดาว
เออแม่น
แล้วก็ดาวไม่ยอม ดาว
นี่ค่ะช่างจะเชื่อมขาไดชาร์จให้ อ่ะ นี่ก็เป็นร้านทำเกี่ยวกับบังฝุ่นนะคะทำบังฝุ่น ก็เลยแบบ อะไรนะเขาเรียกซ่อมบำรุงนิดๆหน่อยๆแกก็ทำให้นะคะทำให้ อันไหนที่ว่ามันไม่ได้แบบหนักหนาเกินไปนะคะแกทำได้นะคะแกก็ทำให้ โอเคค่ะเดี๋ยว มาดู ทำอะไรอีกเอาบังฝุ่นไปใส่ทำอะไร ฮะ ดูอันนี้บอกช่างมาเชื่อมไดชาร์จแล้วก็รู้นะ ไปก้มๆเงยๆทำอะไรอยู่ตรงนั้นอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยว ไหน
เออ
บอกว่าทำในชาร์จ
แล้วบอกว่ามาจอดทำไดชาร์จไดชาร์จ
ไหนบอกว่าทำใน
เนี่ยอะไรอีกเอาบังฝุ่นไปไหนเย็ก
อะไรทำไม
เออ
เอ็งจอดทำไมวะ เฮีย
วุ่นวายครับ
วุ่นวายจริง
มันบอกว่าไม่สวย
เอาเลย
ก็เลยต้องถอด
อ๋อถอดให้หมดเลยงั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ถอดด้วย
เออ
แล้วก็ใส่ข้างหน้าไปอีก
ถอดให้หมดเลย มันไม่สวย
ไอ้ทำขาไดชาร์จมาถอดบางฝุ่นมึงอ่ะมั่วเลย
โอ้โหนะ ได้ศอกเอาคืบได้คืบเอาวาอยู่นี่แหละ แหมเดี๋ยวก็ขับรถหนีเลยนี่ ขับเป็นนะ เดี๋ยวปล่อยให้อยู่ตรงนี้แหละ ขับหนีกลับสุรินทร์คนเดียวแหละ
ให้มันขาดนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เรื่องมาก เยอะนักช่างเอี๋ยวน่ะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะปาดก็
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนี้เราเว้าตรงนี้ก็ได้เออตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้จะไปนอนอีกแล้วเอาหมอนไหม
เอานี่อยากให้ดีเอาของผมด้วย
เหนื่อย FC มาทำขาไดชาร์จ แต่ก็เนี่ยมีเรื่องให้เพิ่มเติมอีกเนี่ย
มาจอรู
ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยบางฝุ่น เยอะแยะไปหมด
เข้ากันไหมก็ได้ มึงไม่เอาอันนี้ไปทาบแล้วก็ mark เจาะรู
นั่นแหละแต่ละเมนนะว่า
จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออเสร็จ
เดี๋ยวทำเย็น
ช่างเอ็มมาเป็นคนพามาช่างเอ็มมั่ว
ฮะ วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
มาทำในชาร์จผมไม่ได้พา
เออ
ทำอันนี้
วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่สรุปแล้วนะร้านทำไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะเข้าไปดูตัวมันเอง
ฮะสรุปแล้วร้านทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ต้องทนแล้วนี่
อะไรวะ
อะไรวะ
สารพัดช่างเหรอ
ไม่พี่ขับรถหนีเนี่ยพี่บอกอะ
ขับหนีขับเลยแล้ว
ไอ้
ขับเป็นเด้
หน้าเดียวมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ไอ้ที่ ไอ้เงาหน้าเดียวอ่ะ
อะไรคือเอาหน้าเดียว
มือสองอ่ะ โลละ10 ขีดใช่ป่ะ
เสร็จแล้วเหรอขาชาไอ้นั่นไดชาร์จน่ะ
สรุปโลละ10 ขีดไม่ใช่เหรอมึงมาคุยกันก่อนดิ
เออ
เอาไอ้นี่
เออ
โลละ11 ขีด
โลละ11 ขีด
ดูไปแล้วดีมันเข้าแล้วเดิน
เอาหัว เอาหัวนี่ ไอ้นี่พี่ไปใส่ตรงไหนใส่ตรงเนี้ย อ๋อใส่เนี้ย
เวลานี้มันขาดไหม
อ๋อ
มันข้ออ้างมันเยอะแหละช่างเอ็มไม่มีไปหมดแหละ
ก็อ้างบ้างอ้างอะไร
เมื่อวานก็ขนท่อขนเทอมา ใจรู้อะไรคันไหนอันนี้ก็มาแยะ
เอาอีกแล้ว พี่เกี่ยวเนี่ย
ของมันต้องมี
ตัดได้เป๊ะจริง
โอ้ผมมืออาชีพเนาะ
ๆไอเราไม่งโอ้โห กว่าจะ
เขาทำทุกวัน
ดูมันทำดูมันทำ
เออเขาทำทุกวันเนาะ
ดูเลย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว โอ้ยเห็นไหมเนียนด้วย
ไอ้ ตลับนี้
อันนี้มันขาดเนี่ย
50
อืม
ไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดใส่หมดเลย
ฮะ ในตลับไม่ได้
สองตัวไม่พอ
ไม่พอ ต้องทำใหม่อ่ะต้องสร้างใหม่ เที่ยวขับรถไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ทำอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ แปลกกว่าเพื่อนอ่ะ
รถหนักออกตัวอย่างรถเปล่า
แยกอยู่แยกกัน มีบัวรถดีคนดง
เลยจอ30
ในลูกค้ารองานไหมเนี่ย